เล่นหนูมาเยอะเล่นแมวดีกว่า อืม โอเค สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมปีมนี้จะมาเล่น Tom and Jerry Chase ในตอนที่สามแล้ว โอเคแล้วก็มาสรุปจาก part ที่แล้วนะ part หนึ่งกันเหรอผมได้เล่นเซิร์ฟจีนแล้วก็มีตัวละคร แมวกับหนูมีหลายตัวแล้ว แต่ก็เยอะกว่านะ ก็เยอะมากๆเลยที่เซิร์ฟจีนนั่นนะ พอมาตอนที่สองหรือ part ที่สองนะครับ ก็ผมได้ทำการเล่นเซิร์ฟไทยเขาเซิร์ฟไทยเป็นเปิดเป็นอย่างทางการและก็ตั้งชื่อให้เหมือนเซิร์ฟจีนนะครับ แล้วก็ part สามมาหรอผมจะมาทำอะไรอ่ะ มาเล่นคลาสสิกนี่แหละมา เข้าเลย เอาเป็นแนะนำแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะมาเล่นแมวครับ โอเค แต่ก่อนที่จะไปเล่นแมวนั้น ผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ เป็นบัตรความรู้นั่นเองนะ โอเคนะครับ นี่นะผมเจ้าทอมนะ ผมจะใส่กรงเล็บยาวนะครับ เลเวลหนึ่งครับนี่ครับยังเลเวลหนึ่งเลยเพิ่มระยะการโจมตีนะครับหกเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเลเวลสองเลเวลสามก็ ประมาณแปดแล้วก็สิบนะครับเลเวลสองก็เป็นแปดเลเวลสามก็เป็นสิบนั่นเอง โอเค แล้วก็มี perk ลาดตระเวนด้วยนะครับลดความสามารถในการผลักชีตของหนูบริเวณใกล้ๆสิบแล้วเลเวลสองก็ยี่สิบเลเวลสามก็สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียกว่า perk หรือบัตรความรู้ก็ได้นะก็เหมือนกันแหละ โอเค อันนี้ก็ ที่ผมใช้อยู่ก็อันที่สองก็คือกระยิบ ใจกระยิบใจนะครับโอเค มาครับกระยิบใจนะเพิ่มความเร็วเคลื่อนและ การกระโดด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเลเวลสองก็สี่เลเวลสามก็ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคลาดตระเวนก็เหมือนเดิมครับโอเคก็ผมใส่ประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่า ใส่ได้เก้านะครับไม่รู้จะใส่ได้อีกหรือเปล่ามันก็ใส่ได้อีกนะครับก็ลดความสามารถในการผลักขีด อ๋อครับโอเคกดใส่ไม่ได้เองไป นะฮะมาเล่นแมวกันเลยนะแต่ว่าหมดจับอันดับผมเล่นได้ไหมอ่าเดี๋ยวให้ดูกดให้ดูต้องเวลสิบสองครับ โอเคครับผมไม่มีเวลาเล่นอะไรขนาดนั้นเลยนะก็โอ้โห ไหนจะนานอะไรอีกนะครับเนี่ยก็มาเล่นแมวให้ดูเลยแล้วกันนะโอเคเลือกแมวเลย อ่ะฮะ คีเคียทีฟนะครับกดเริ่มจับคู่เลย เจอห้องแล้วว้าวเจอเร็วจังเลยวันนี้มันเล่นแมวอะประมาณจะสองตานะโอเค อ่ารอเขารอเขามีสองคน <laughs> มีโจทาโร่เดียวเลย <laughs> โจโจก็มานั่นลือ โอเคเจ้าตาเก็ตนุบจะกดหรือไม่ เดี๋ยวนายคนเดียวแล้วนะรู้เปล่า กดซี่ เอ้า แล้วไม่กด อ่า จับคู่ไหม เออ จับเร็วอ่ะ ไปครับ โอ้โห อดเจอจูทาโร่ดีโอเลย <laughs> อะไรครับนี่ โอเค เนี่ยแมว อุ้ย โอ้โห มีเจอรี่แฮกเกอร์ด้วยนะ สองตัวเนี่ย เอา เอาทัฟฟี่มาด้วยเหรอ โอเค อาวุธที่ใช้นะ ก็มีปืนพกแล้วก็กระทะนะครับ ปืนพกก็มีเลเวลบอกอยู่ว่า กดดูได้นะเนี่ยครับ เครื่องดักหนูสุดที่รักของทอม <laughs> สวมสามารถจับหนูกลับมาได้และทำให้ความเร็วหนูลดลง เอ้ย ดีดี แล้วกระทะก็ อ๋อ ใช้แรงฟาดกระทะทำให้หนูอยู่ใกล้เคียงมึนและตาบอดและสามารถตีจนไอเทมบนพื้นกระเด็นและโยนไอเทมไปทางเขา โอเค แล้วก็ส่วนเลเวลอื่นก็ไม่อ่านแล้วกันเพราะว่าเล่นถึงหรือยังเอ่ยไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เหรอมันเล่นหนูให้ดูเลยนะ
Okay.
โอเคก็ติดตัวก็มีนะ เมื่อโจมตีหนูเสร็จ เดี๋ยวจะดูเตรียมตีหนูแล้วสามารถฟื้นฟู เอช พี และได้เล็กน้อยและเพิ่มความเร็วได้ในระยะเวลาสั้น โอเคไปครับเริ่ม อ่า ลองตัวละครอ่ะรู้แล้ว อ่าน skill ให้เพื่อนท่านผู้ชมดูก่อนเพื่อนๆทุกคนน่ะ <laughs> เออ อันนี้ผมเพิ่งเล่นแมวครั้งแรกเอง อะไรครับนี่ หรือเล่นไปหลายครั้งแล้ว <laughs> อันนี้ไม่รู้ <laughs> แต่รู้ว่าเล่นก่อนเลยอ่ะ โอ้โหผู้ชายหมดเลยอ่ะ มาเลยเล่นแมวให้ดูนะนี่ part สามนะ
Okay.
เล่นหนูมาเยอะเล่นแมวดีกว่า อืม <laughs> มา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 ครับ อ่า โอ้โห มีนักกระบี่สองแล้วก็ทัฟฟี่สองเลยนะ โอเค เอ้ย นักกระบี่ เด่นสุดในรอบนี้ครับ รู้แล้วครับ อ๋อ นี่นะเอ้ย เป็นแบบเปิดพื้นที่ดูนี่ ทำลายหุ่นมัน โยนหนูนะเลือดลาดตระเวนนะ ไป เคหนูกำลังตามหาชีสนะ ก็ด้านหลังผมมีชีสไปครับ อันนี้น่าจะวางกับดักหนูนะ อือฮึ เฮ้ย พังเครื่อง โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ หมดนี้เล่นแมวก็ขนาดนี้เลยเหรอ ปึ๊บ นี่ไง พังเครื่องไปแล้วหนึ่ง โอเคครับ อีกตัวมาดิ อยู่ไหน ปึ๊บ อืม สองครับ พังเครื่อง พังเครื่อง เหลืออีก เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เจอละ เอาคนนี้ก่อน มี อี เอ พี ลงไปไหน นี่ไง ฮ่าฮ่า อีกตัว อีกตัว อีกตัวจะปล่อยเขาดีไหมเหลืออีกประมาณสิบนาที ไม่ปล่อยแล้ว พังหมดเลย <laughs> ดีเลย ไปครับ มาดิเจ้าหนู ผมมาดิ อ่า จัดการหนูจัดไป <laughs> มาเลยครับ อยู่ไหนเออ นักกระบี่เหรอ นักกระบี่ขึ้นไปไหน นักกระบี่ครับ นักกระบี่ โอ้ยตีไม่โดน ปิดประตูอัดใช่ไหม นั่นแหละ ไป เออโดนกับดัก อืมโอ้ ขนาดนี้เลยเหรออืม เนี่ยเล่นแมวแล้วขนาดนี้เลยเหรอโดนดิโอเคก็ชากเอ้าไม่โดน โอ้ น้อยแน่ทัฟฟี่แสบนะเราอ่ะอืมโอ้ ตอนนี้เหรอ <laughs> ตอนนี้เล่นทอมดีมากเลยรู้
Okay.
โอ้ อืมมงมง โอ้จะฟันเจ้าตัวนี้จะตายแล้ว นี่เลยกาชากแล้วตี จะไม่กระชากตีแล้วไม่โดนดูเก่งเหลือเกิน อืม โอ้โหท่านจะจุกเก่งอย่างนี้นะ อืมเจ้านี่มันจุกเก่ง นี่ไงจุกเก่งนักใช่ไหม จะจะดิ้นหลุดมานี่จะดิ้นหลุดมานี่ลงตรงนี้ ใช่ปะ ไม่ได้อะ ข้างบนอย่างเดียวแล้ว ผมว่าหลุดแน่นอนนะ ดิ้นหลุดชัวร์ ชัวร์นะ เอออันแหละ อืมดิ้นหลุดแล้วไงอ่ะ โอเคที่เหลือก็ปล่อยให้ดันชีสไป เดี๋ยวผมจะจัดการตัวนี้ก่อน โอ้ยเขาดันชีสเสร็จแล้วหนึ่งมาช่วยอ่ะทัฟฟี่มาดิ มาดิทัฟฟี่มาเปล่า ทัฟฟี่มาช่วยทัฟฟี่มาช่วยโอ้ปิดประตูหนีอ่ะทีเนี้ย ทีเนี้ยทีนี้นะปิดบ้างมา มาดิทัฟฟี่โอ้มันจะ เอาสองตัวเลยเหรอ โอ้ อืมทัฟฟี่ไปไหน ทัฟฟี่อย่า ทำอะไรอ่ะเออทำอะไรของคุณครับ เอาไปเลย โอ้สองนิ้วเลยเหรอ หืม สองนิ้วก็คือความน่ารักหน่อย อืมชูให้สาวเลยนะไม่ต้องชูให้ผม
Okay.
อ่ามา ฟึบเอาจะมาช่วยเพื่อนเหรอ โง่แสบแล้วเนี่ยเราอ่ะ จุกเก่งงั้นเนี่ยนะ จุกเก่งมากเลยโอเค ฮะมีคนมาช่วย เอาหลุดได้ไงหลุดได้ไง หลุดได้ไงล่ะ <laughs> ระหว่างนี้ก็กินเค้กดีกว่าไปละเลือดหมดละเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ไหนดูซิดันชีสเสร็จยัง โอเคไอ้เจ้าดักกะบีเจอรี่มันดันอยู่แต่ทัฟฟี่ไอ้ตัวนี้แสบมากเลยเลยอ่ะดูอ๋อให้ตายก่อน นี่ไงแสบนักหรอเราอะฮะมานี่เลย ลงมาจะมาช่วยเพื่อนเหรอฮันนี่ ไม่ช่วยหรอก ไปแล้ว มาทางนี้นี่ตรงนี้ลงเร็วฟึบอ่า เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวดิ้นหลุด เราทำการมัดจำรวจเข้าเลยเฮ้ย คือกินโชว์ง่าเลียโชว์ <laughs> อ่าเลยดันสองเหรอมาดิขึ้นมาช่วยเพื่อนเองป่ะ มาเลย มาจะขึ้นมาช่วยเหรอฟึบ โอ้ย โอ้โห อืมแสบเปล่าแสบแล้วเราอ่ะมานี่ มัดจับรวจ โอเคมาเออ อืมไม่ให้ช่วยมาดิ มาดิเก็บขึ้นมา มัด <laughs> กดไม่ค่อยติดเลยรู้ป่ะ เฮ้ยไปไหนไปไหน ดึงมา เฮ้ยโอ้โห ดึงมาแล้วตีไม่โดนแต่ช้าอยู่สโล <laughs> โอเคมัดเชือกเอาดิ มาดิจะช่วยป่ะล่ะ นี่ใช้ตะกิวมามามา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหแสบใช้ได้เลย เล่นแมวอ่ะอันนี้คนเล่นแมวนี่นะ ต้องมาเจอหนูเลยเนี่ยเพียบหมดเลยนะ โอ้โห อืมไม่ให้ไปไม่ให้ไป เปิดประตู จะตามมาช่วยเพื่อนนะสิไม่ให้หรอก ไม่ได้ไม่ได้ level up ครับ โอเคนายสองคนไม่มีวันตามฉันมาได้หรอกฉันจะมัดเชือกกับจำรวจ ให้เจ้าหนูทับฟรีได้ ตายไปเลย ติด slow โอ้โหวิ่งเร็วมาก อืมไม่ให้ยิงจำรวจ skill ของทัฟฟี่จะมียิงจำรวจนะผมจะให้เขาไม่ให้เขายิงเลยครับเพราะไอ้นักกระบี่เขาไอ้ไอ้นี่ไปเลยเขาจะขนชีตอะไรเข้ารูเลยช่างเขาเขาไม่ทันอยู่แล้วนี่เหรอ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อนนะไปหาดีกว่าแวะแวะ ถือซะว่าแวะอืมถือซะว่าแวะอาจารย์ชีตเข้ารูเหรอ จะตาขาดแล้วเกมเนี้ยพวกหนูอ่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> อันนี้เล่นแมวแล้วนี่นะ ก็เล่นหนูมาเยอะเล่นแมวดีกว่า โอ้ปิดประตูปิดประตูว่าโดนอย่าอุดรูแล้วหนี ห้ามอุดรูหนี มาหาอาจารย์เออแล้ว อิงตำรวจทำไมทับเจ้าทัฟฟี่ จะว่าไปแล้วแมวก็ตีแรงอยู่นะ <laughs> เรียบร้อยครับมัดถึงนะถึงข้างบนเออยกนิ้วโป้งให้เลยโอเคขอบคุณครับเล่นดีป่ะล่ะ บอกแล้วผมเล่นดี โอ้ โห โอ้ อะไรโอ้จุกเก่งเหรอ อืม โอ้ ชีสโอ้เหลืออีกสองชีสอะเอาดีโอไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอกแค่นี้ไม่ทันหรอก โอ้จะว่าไปแมวก็เล่นยากอยู่นะ นี่ยากเราตีแรง หนูนี่มันต้องช่วยช่วยเหลือนะช่วยเหลือนะ โอ้นักกระบี่แสบใช้ได้ อุดรูหนีเลยอะเอาดิ โอ้โห แสบใช้ได้โอ้โหทัฟฟี่ว่าไง โอ้โห ดูดิทัฟฟี่ ไปไหนแล้วอ่ะ ล่าทัฟฟี่ก่อนเลยนะ เอาเลย อยากล่าทัฟฟี่มานานแล้วแสบใช้เล่น โอ้ แสบหรอเราอะฮะ มานี่ จะไปไหน มาหา เร็วๆเลย จะขึ้นไปไหนครับ โอ้โหฟึบโอ้โห หลบได้ด้วย เฮ้ย อืมจุกเก่งจุกเก่ง เขาคนชีสละ เจ้านักกระบี่คนชีส จะพังประตูได้ในคนเดียวเออใช่ปะมันต้องพันหลายคนเพราะผมผมชนะแล้วรอบเนี้ย ไม่ต้องห่วงหรอกค้างแล้วนะไป ลุยเอาดิวิ่งเร็วละ เฮ้ยเฮ้ยปัดได้ด้วยสุดยอดสุดยอด อืม โอ้แสบใช้ได้แสบใช้ได้เลย ทัฟฟี่อะทัฟฟี่แกแกแสบอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างเหรอ ฟึบ แถวนี้ ทำอะไรทำอะไรไปดิ คือไปข้างบนแล้วกันดูซิว่าเจ้านักกระบี่เจอรี่มันจะขึ้นมาหรือไม่ ฉันได้ตัวนายแล้วเรียบร้อยเอาขึ้นมาขึ้นมาเห็นอยู่ ไม่มีเวลาจะให้กดดิ้นหลุดให้ได้ไม่ดี มัดเข้าให้เลยจะขึ้นมาช่วยนั้นหรือ อืมจะพังประตูได้สองคนได้ไงอ่ะแค่นี้เองอะนะ อืมไปดิฟลุป ตายนะ ตายแล้วนี่นะเออโหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเลือดมันน้อยเลือดมันน้อย โอ้แสบใช้เล่นเลยพวกนายอ่ะพวกนายแสบใช้เล่นมัดเข้าให้เลย อันนี้นะกระบี่จะตายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ฉันเห็นนายนะ หรือไปหาอะไรกินน่ะเพิ่มเลือดโอ้คนชีสมีคนชีสเอาดิก็เอาดิลงมาป่ะล่ะ มาหรือเปล่า อยู่ข้างบนเหรอ นักกระบี่เหรอเราฮะ นักกระบี่แค่นี้เหรอฮะนักกระบี่แค่นี้เหรอจุกจุกอ่ะจุกไปอ่ะจุกไป จุกไปจุกไปดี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 เสร็จเรียบร้อยครับชนะแล้วนี่กดดิโป้งให้เลยขอบคุณครับ เอ้ย อะไรอ่ะโอ้แค่นี้ไม่ไหวเหรอฮะกดยอมแพ้เลยเหรอ แมวชนะนะครับผมเย่ เป็นไงล่ะโหการเล่นแมวสำหรับผมนะดีดีจริงโอ้สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เอ็ม วี พี นะอุ้ยดีดีผมเล่นแมวดีโอ้ เอส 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 เลยว้าว เกมที่สองของเรานะครับโอ้โหมีเจอรี่สองนะครับนักกระบี่สอง สั่งอย่างกับกับข้าวเลยนะ แล้วไม่คนนั้นออกอะครับซันเดย์น่าจะออกนะ อืม เมื่อกี้ยังศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วไม่ทำไมเด่นที่สุดเลยรอบนี้ล่ะ โอเคครับเกมที่สองโอเค โหเหลือสามคนนะอีกคนน่าจะออกนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมยังเห็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์โอ้โห โหขึ้นไปเปียโน เปียโนก็โดนดีนี่ไง ขึ้นไปทำไมครับ อ่า จะเป็นโจลูโนโจบาน่านั้นหรือจะเล่นเปียโนนะไม่ให้เล่นหรอก โอเค ตามมาอีกสองเครื่องนั้นไงเจอแล้วเฮ้ย ไปดีขึ้นมาขึ้นมา ฟึบ เอ้ยไปดิพังไปดิโอเคอีกหนึ่งเครื่องปล่อยไหมปล่อยไหม ไม่ตามปล่อยดีกว่า <laughs> ขี้เกียจตามนะครับ ยังไม่ใช้ว่างกับดักหนูเลยนะ ก็เดี๋ยว ผมไม่ค่อยได้ใช้ อ๋อตรงนี้ก็มีอีกนะ
Okay.
ดีเลยดีเลยไว้ค่อยมาหยิบ น่าจะยากนะดูเลย ผมมาไหนไปดูห้องอาหารสิหนูน่าจะโผล่มาเชื่อผม ไหนอ่ะ ผมมาว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างเล่นก่อนเลยครับต้องโดนแล้วจังหวะนี้ ลงมาละเด้อ อุ้ยมีตั้งสี่คนน่ะ มานี่ เฮ้ยเฮ้ย จะวางระเบิดไม่ให้วางทำไม จะให้โดนด้วยกันเหรอจะให้โดนด้วยกันเหรอ นี่เป็นไร อะไรนี่ วางกับดักบ้าอะไรกันหืม วางกับดักบ้าอะไรวางกับดักบ้าอะไรโดนไปสองตัวก่อน ยังหาเครื่องไม่ได้ตอนนี้ อืมเฮ้ยโดนโอ้โหโอ้คราวนี้เล่นดีอ่ะ โอ้ยจุกเก่งเหลือเกิน โดนกับดักอีกโอ้ เฮ้ยจุดอะไรจุดอะไรครับไปละอ๋อนี่นี่ตรงนี้มี ไปบายจุดเลยจุดเลยมาได้เวลาเอาคืน อีกตัวรอด โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่ไงนี่ไงออกมานี่ ไปแล้วเพื่อนนายจงไปซะ คนชี้ได้หนึ่งแล้วเหรอฉันเก็บได้สองตัวแล้วนะรู้เปล่า รู้หรือเปล่าเอ่ย อืมตัวนี้ผมว่าดิ้นหลุดแน่นอนนะเชื่อดิ อ่าต้องต้อง ไม่ทันนะไม่ทัน ทันไหมไม่ทันนะทันเปล่าทันเปล่า นี่ไงผมไม่ทันนะ เขาเรียกว่าตอมใจแล้วก็มาตีใหม่ <laughs> เป็นยังไงล่ะตีทีเลือดเพิ่มเลย level up ซะด้วยนะ ก็ผมไม่ค่อยได้กด up skill เท่าไหร่นะก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรือจำเป็นนะไม่รู้ผมต้องจำเป็นใช้ดิเออ
Okay.
เอา skill ติดตัวดีกว่านะ อันนี้ขึ้นมาดิ เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้กดพลาด <laughs> เอามึนมึน มึนก็โดนไปโดนให้หมด โอเคอีกตัวเรียบร้อย <laughs> เอาดิช่วยดิช่วยดิเอาเปล่า เอาดิ ช่วยก็โดนนะเอาดิเอาดิเอาไหนอะเอาไหนโอสองนิ้วมีสองนิ้ว มีสองนิ้วก็โดนไปสิ โอเคครับอ่ามาอู้ ดีดีอู้เล่นแมวก็สนุกเหมือนกันนะนี่ จ้าบไปเลยเนาะ แมวอ่ะ โอ้แล้วผมจะขึ้นไปไหนเนี่ย หลุดแน่นอนอ่ะเจ้านักกระบี่เนี่ย หลุดแน่ๆไม่หลุดไม่หลุดแต่ทันน่ะเอาดิอันไหนหลุดจริงด้วย โอ้โหขึ้นไปข้างบนอีกอะไรครับนี่ <laughs> โอเคก็คือแบบหาทางขึ้นไม่ได้ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป <laughs> แค่นี้เองอ่ะเออปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวคุมตัวนี้แล้วกันนะ ตัวเมื่อกี้เกือบสวยแล้ว <laughs> รอรออ่ะรอรอนั่งดูครับนี่ครับใช้ skill เฮ้ยหลุดหลุดได้ไงหลุดได้ไงมาเก็บให้แล้ว ไม่ต้องมาดงมาดิ้นหลุด ไป อยู่ที่เดิมว่าบินไปซะ <laughs> โอเค up skill ติดตัวดีกว่านะเผื่อเพิ่มความแรงอะไรนะ โอเคอีกตัวเก็บในนะกระบี่เล่นเจอรี่ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวนักกระบี่ตัวนั้นอ่ะคอยเล่นนี่เจอรี่ธรรมดาเลือดน้อยกำลังดีอ่ะเอา โดนกับดักข้างบนดีกว่าเด็ดเด็ด เดี๋ยวนักกระบี่เจอรี่ตัวนั้นค่อยไปด้านล่างเมื่อกี้ <laughs> เรามัดไม่ทันดิ้นหลุดไปซะก่อนนะ นี่ไงห้องใต้หลังคาห้องทดลองปิดประตูปิดประตู อย่าให้เข้ามาอย่าให้เข้ามา อย่าให้เข้ามาเออเล่นกับดักดิเออรออะไรอ่ะ เล่นกับดักเล่นกับดักเปิดดิ วาง วางตรงนี้วางไว้ตรงนี้ กระโดดเพราะว่าถ้าวางแล้วจะก็จะโดนผมไม่ค่อยจะวางเท่าไหร่ อืมก็ประมาณนั้นแหละ โอเคมากิน <laughs> กินโชว์เลยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ มาดิอยู่ไหน เอาแก้วมาดีกว่าปาปา มาดิ เฮ้ย จะไปไหนโอ้โห โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ไงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเราอะ <laughs> มียงมียิ้มให้นะรู้เปล่า level up อ่ะโอ้ อันนี้คนชิดได้หนึ่งคูณหนึ่ง เอ๊ะนั่นนี่นะเพราะว่าเราเก็บไปสามตัวแล้วโอ้ ตาที่แล้วนี่แบบสี่ถึงห้าอันนี้แบบคนชิดได้แค่นี้เองเหรอแค่หนึ่งเองเหรอหึ เป็นไปได้ไงแค่หนึ่งเองเหรอฮะ ฮะแค่นี้ไม่ไหวเลยโอเค อ่ารอรอเขาครับรอรอยินดูยินดู ตำรวจเขาบินนะครับปึ๊บ <laughs> กด skill โชว์เลยนะเพิ่ม มีเพิ่มเกาะด้วยครับโอเคดีไปเลยนะ ไปครับเตรียมตัวบินหรือยังเอ่ย bye bye นะครับไปแล้วเย่ อ้าวเฮ้ยแล้วอีกตัว ก็คือสามตัวอ๋อสามตัวก็ได้นี่ใช่ไหมไม่ต้องแบบครบสี่ตัวไปเลยแล้วก็ผมก็ชนะในล่ะเป็นไงล่ะสองพันเก้าร้อยสองนะ เอ็ม วี พี อะนะ โอเค ก็ เอส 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 นะครับโอเคนะครับ level up แล้วนะครับผมเลเวลแปดเป็นที่เรียบร้อย จันหน้าก็มาเล่น Tom and Jerry ใหม่นะครับโอเคก็เจอกันตอนหน้าจันหน้ากับ Tom and Jerry Chase นะครับก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็เล่นแมวให้ดูแล้วนะเป็นยังไงบ้างล่ะก็โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้คลิปต่อไปส่วนนี้ไปแล้วสวัสดีครับเย้
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ได้เวลาจี้ห้อย